แมวข้างเฮือน มักมาเฮือนข้อย โดดเข้าในเฮือนพุ่นน่ะ เอ้ย ซื้อหยัง ตึ๊บ ซื้อหยังเจ้าน่ะ อู้ เบิ่งค่อยลูบเด้ ค่อยลูบหัวเด้ บ่ย้านเนาะ คุ้นคนแท้ โอ้ย น่าฮักเว้ย โตอุยลุยอยู่ มันเข้ามาในเฮือนข้อยเด้เจ้าน่ะ ลูกสาวข้อยไปโรงเรียนแล้ว คันเราอยู่เราสิลิ้นนำเจ้าแหละ เราแฮ่งมักแมว อู้กินหญ้าวะหั่น โอ้กินหญ้า น่าฮักแท้แมวนี่ ตัวอุยลุย ปุ๊บปุ๊บ ซื้อหยัง ปุ๊บปุ๊บ กินหญ้าวะหั่น กินข้าวละติ ข้าวเช้าน่ะ เจ้าของบ่อยู่เฮือนว่าได้ออกมา โดดข้ามหัวคืนเฮือนว่านี่บัดนี้ โดดเบิ่งดู โดดข้ามหัว โอ้ยเบิ่ง บ่กัดหวา บ่กัดติบ่น้อ เบิ่งหั่นน่ะ เบิ่ง เบิ่งหน้าดีๆดู ตัวแมว ชื่อหยังเกาะ ชื่อหยังเจ้าหั่นน่ะ โดดแม่ โดดขึ้นเมือแม่ เมื่อกี้นี่โดดเข้าในเฮือนข้อยน่ะ ตื่นเบิดข้อยน่ะ แม่ เจ้าสิกลับเมือแบบใดแล้วบัดนี้น่ะ โดดหัวอีก แมวแมวแมว ไปละไปละ มันเตรียมสิโดดละ โดดให้เบิ่งมึงดู ไปลีละ